สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ กะผู้ใดหมานตำไทยก็ขอให้หมานตำลาวนำเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ยายไพลงตำลาวแค่คลิปเดียวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าบ่ค่อยมีอาจารย์ท่านใดเพิ่นลงเนาะค่ะพี่น้อง เอามื้ออื่น มื้อวันพุธจั่งว่ากัน มื้อนี้คลิปเดียวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนะคะ แนวทางนี้เป็นแนวทางของแอดวิมลพวงน้อยเนาะพี่น้องเนาะ แอดวิมลพวงน้อยบอกว่าขนมลาวมื้อนี้ 761 นะคะพี่น้องค่ะ 761 นะคะ ไผมักแนวทางของแอดวิมลพวงน้อยเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยนะคะ มื้อนี้ยายไพตื่นตั้งแต่ 7 โมงกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ยายไพนอนดึกเด้อพี่น้องค่ะ จนป่านนี้เนาะพี่น้อง ยายไพยังบ่ทันได้ออกจากหน้าจอโทรศัพท์เลยพี่น้องค่ะ เอา 761 ตัด 61 นะคะพี่น้องค่ะ สองตัวเพิ่นเนาะ มักกะจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้เนาะพี่น้อง สำหรับแนวทางเลขเด่นของแอดวิมลพวงน้อยนะคะพี่น้องค่ะ มักกะจวดจาดฟาดบึ้มไต่เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า สูตรนี้ว่าซั่นพี่น้องคะ สูตรนี้เป็นแนวทางของแอดอัน สูตรนี้เป็นแนวทางของแอดพันนะคะ ขนมลาวมื้อนี้เด่น 7 75 76 77 78 70 นะคะ ต่อไปเลยจ้า สูตรนี้เป็นแนวทางของหนุ่มสุพรรณนะ อ่าวสุพรรณเนาะพี่น้อง ยายไพก็พยายามเขียนชื่อเพิ่นเลยว่าอ่าวสุพรรณเนาะ เด่น 9 กับ 0 เนาะค่ะ 91 92 93 01 02 03 093 คำมื้อนี้เนาะ อย่าลืมเด้อพี่น้อง ขนมไทยออกตัวใด ตามพี่น้องคะ ตามขนมลาวไปเลยนะคะพี่น้องคะ เอาจริงนะคะ 52 กับ 22 นี่เด้อพี่น้องเด้อ ตามไปเลยนะคะพี่น้องคะ ตามไปจนฮอดอันนี้เด้อ อันนี้เป็นแนวทางของแอดอัน สูตรนี้เป็นแนวทางของแอดอีหยังก่อพี่น้องคะ แนวทางของแอด เดี๋ยวยายไพคิดแป๊บ แนวทางของแอดชนะพลนะคะพี่น้องคะ เลขเด่นแอดชนะพลนะคะ เพิ่นบอกว่าลาวน่าจะมา 49128 นะคะ ถ้าเป็นเบิ้ลหามกะเบิ้ล 1122 นี่ล่ะว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดละพีพงษ์นะคะพี่น้องคะ แอดละพีพงษ์บอกว่าจังซี่ละ เลขเด่นงวดนี้นะคะ เด่น 5 รอง 4 นะคะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า 50 51 85 1850 นะคะพี่น้อง มักกะจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้เลยนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดแจ็คบอกว่าขนมลาวมื้อนี้ 9229 มักกะจวดนำข่อยโลดเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ เอาพิจารณาตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องคะ สำหรับแนวทางของแอดแจ็คเลือกเกิดนะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางแอด อุดมธัญญาหารนะคะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด้อว่าซั่นเพิ่นว่าเด่นอยู่ที่นะคะ2488พะนะเน้น2488กับ80เป็นตัวรองว่าซั่นเอามากระจวดจ้าตามเพิ่นได้เนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ขนมลาวโตเดียวงวดที่แล้วเก้างวดนี้2 2อีกคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดไพนะคะสูตรนี้นะคะมาเบิ่งกันยายไพสูตรนี้เด่นลางนะคะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่า27 37 47 28 38 48นะคะสำหรับแนวทางของแอดไพเนาะมากระจวดจ้าตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดไพล่างคือกันนะคะมี20 30 40 21 31และ41มี2สูตรเนาะพี่น้องเนาะเอามากระจวดจ้าตามแอดไพได้นะคะพี่น้องคะเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดอลิสนี่เขาดีเด้พี่น้องเพิ่นบอกว่างวดตำเล่างวดนี้เด่นหามี50 54 56 451 456และ51นะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดทะเลใจเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะแอดทะเลใจบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด้อว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะเด่น2กับ1นะคะมี12 11 24 25 11 15 19และ29 3โตและ4โตพี่น้องคะแคปหน้าจอสำหรับแนวทางของแอดทะเลใจนะคะพี่น้องมากระจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะพี่น้องเนาะสูตรนี้เพิ่นบอกว่าขนมลาวเด้อว่าซั่นเด่นอยู่ที่มือนี้นะคะเด่น8กับ9นะคะเน้นๆ8 9เบิ้ล88 99ส่วน2ตัวแคปหน้าจอเลยนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดซินโคราชเนาะขนมลาว20กับ50 50ว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดเพิ่นชื่อว่าแอดอีหยังก็พี่น้องแนวทางของแอดอันอาจารย์เสือคิมชากังลาวเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า107 117 127 327และ147นะคะ2ตัวเด่น07 17 27 37 47เน้น7ว่าสั่นพี่น้องเอามัก7หยังกระจวดจ้าตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้ลุงหนวดว่าสั่นพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าแนวทางของลุงหนวดเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าเด่น0มื้อนี้นะคะเด่น0เพิ่นบอกว่า02 07 5 052แล้วก็เน้นๆคือ50กัน40นำว่าซั่นต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดบักหำหน่อยเนาะแอดบักหำหน่อยบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นเก้าเน้น91นะคะ 3 ตัววินเพิ่นอยู่ที่ 179 เนาะค่ะลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะพิจารณาได้สำหรับแนวทางของแอดบักคำหน่อยเนาะต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดฟินิกนะคะ ขนมลาวเพื่อนบ้านว่าสั่นค่ะพี่น้องค่ะขนมลาวเพื่อนบ้านเนาะเพื่อนบอกว่าเด่น6กับ9เน้น63 64 66 93 94 95 91 65นะคะสำหรับขนมลาวของแอดบักหำหน่อยนะคะ พี่น้องเอ้ยแอดฟินิกเนาะพี่น้องโอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางเก่าเงินเก่าทองเด่น5กับ8นะคะ ฟัน5เน้นๆ53ล่อง54นะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดต้นน้ำเนาะค่ะ ฟัน220ว่าสั่น29 25 27 532 เน้นๆก็คือ32ว่าสั่นสำหรับแนวทางของแอดต้นน้ำนะคะ ต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่าอีกสูตรหนึ่งชุดเน้นนี่คือ95 90 และ 93 มี2สูตรเด้อพี่น้องเด้อขนมลาวเพิ่นมี2สูตรนะคะ พี่น้องคะมักสูตรใดกับพิจารณาจวดจาดฟาดบึ้มตามได้เลยเนาะพี่น้องเนาะทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเด้อพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดไนนะคะ พี่น้องคะขนมลาวแอดไนบอกว่าหลูดหนึ่งยาวๆไปเลยว่าสั่น911121นะคะ พี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางได้เลยนะคะ พี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะ พี่น้องคะสูตรนี้เป็นแนวทางของเพิ่นชื่อว่าอีหยังก่อนพี่น้อง นักรบอิสระนะคะ พี่น้องคะตะวันทอแสงเนาะเพิ่นชื่อว่าตะวันทอแสงค่ะ เพิ่นบอกว่างวดนี้มี 83 87 10 32 35 52 55 และ 58 นะพี่น้องเนาะพิจารณาได้นะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้สูตรนี้นะคะ พี่น้องคะเป็นแนวทางของยายไพ่นะคะมื้อนี้ตำลาวเด่น8กับ4 4มา2ตัวเด้ย่านเบิ้ลอีกอยู่พี่น้อง ถ้าเบิ้ลก็จวด11ไปโลดเนาะพี่น้องเนาะแข่นกับ11พี่น้องค่ะได้เลข11ก็หาเสาหา3มาพี่น้องออกหา2ก็22เบิ้งบอกยายไพ่3ตัวอยู่ที่694นะคะจอไปที่84 89 86เนาะค่ะ ชุดวินอยู่ที่84 69เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดมิเฮมิเฮวาสันพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่าเด่นมือนี้เด่น4กับ2ล่อง8กับ6เนาะค่ะ 4 4 2 2 8 8 6 6ก็ว่าไปนะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าสูตรนี้ค่ะ พี่น้องคะสูตรนี้เป็นแนวทางของแอดตีเลขเนาะเด่น3กับ8 4 3 7 4 8 7นะคะ3ตัว2ตัวมี 3 7 3 9 3 2 8 7 8 9 8 2มักกระจวดจาดเอาโหลดพี่น้องคะเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของลุงนิ่นเนาะลุงนิ่นบอกว่าขนมลาวมือนี้เด้อเด่น6กับ7ว่าสั่นพี่น้องคะเด่น6และ7เน้นนะสั่นเพิ่นบอกว่า5 6 7 3 6 7และ6 6 7นะคะ2ตัวเพิ่นบอกว่า6 3 6 5 6 7 7 1 7 3และ7 5ถ้าเบิ่นกับ6 6เอาโหลดเด้อว่าสั่นพี่น้องคะสำหรับแนวทางของลุงนิ่นเนาะ มักกะจวดจาดได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะคะ อาจารย์กรกาฬสินธุ์บอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด้อเด่นอยู่ที่ 5 มี 52 53 54 56 และ 57 นะคะ ต่อไปเลยจ้า สูตรนี้ว่าซั่นพี่น้องคะ สูตรนี้เลขเด่นอยู่ที่นะคะ พี่น้อง เพิ่นบอกว่าเด่น 61 ของแอดวิมลพ่วงหน่อยนะคะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดหนูน้ำ งวดที่แล้วมา 61 นะคะ 10 ล่างเนาะ มื้อนี้ 236 ว่าซั่นพี่น้องคะ พิจารณาได้เนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นสูตรหลักร้อยเพิ่นนะคะ มีสองสูตร สูตรแรก 502 สูตร 2 647 นะคะ กะพิจารณาได้สำหรับแนวทางของแอดหนูน้ำ เด่นหลักร้อยมีสองสูตรว่าซั่นพี่น้องคะ เอาจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางนะคะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดใต้ฟ้าพี่น้องคะ บัดที่นี่ขนมลาวแอดใต้ฟ้ามื้อนี้เด่น 0 ได้พี่น้องคะ แอดใต้ฟ้าลาวว่าเนาะ 03 05 07 และ 08 เน้นๆ ก็คือ 0 นี่แหละ จัก 0 นี่หยังก็พากันเฮ็ดเอาโลดว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า ปิดท้ายด้วยแนวทางอาจารย์แม่นบนนะคะ พี่น้องคะ อาจารย์แม่นบนบอกว่ามื้อนี้ 07 17 27 37 08 18 28 และ 38 มักตัวใดก็จวดจาดเนาะค่ะเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า